แดงแดงแดงอะไรมวนหัวไปซาแก่ผู้ผู้ผู้ที่หมู่คนฟังให้คนหัวได้คนเสียวตาถึงดังถึงเสียงดังถึงฟ้าสุดแดนพระภาคให้ลูกหลานโมเจ้าได้มาเป่าอย่างดีผมมาลำหนึ่งจะทำกระแรงเสียงขอให้สูงเพียงตามตาไปไกลพ้นไปพ้นเอามาเอานี้เอานี้เสียงดีดังเย็นขอให้ดังโดนฟ้าเวลาก่อนก่อนแขน ลูกพาเวลาก่อนก่อนแขน พอ อย่าทายไปเลยมันสิเห็นสิว เอาละจังว่าในมือนี้ศรัทธาได้สร้างก่อเนาะพ่อเนาะ แล้วจังว่าในมือนี้ศรัทธาได้สร้างก่อได้ทำบุญก่อไปไปหาส่งผลคนแตกจนจนได้มารวมกินทานพอลาไปครั้งนี้ผมยังเห็นของใส่ไปกับมามงเต่าเอาบุญนำทางพอกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มารวมห่วงนำมีนางเดินมีทุกฝ่ายทุกกรรมคารวะทุกสงฆ์มาเดินพ่อมาเดินแม่มาเป็นองค์ปางองค์ลูกหลานก็เห็นด้วยมาซอยกันเสื่อมสร้างกับนายพงพางพาลูกหลานสืบไว้ของเก่าเก่าเดิมกว่านั้นเดือกว่าสิเริ่มขึ้นไม่มีหลายตายปรึกษากันหอดหมอลำมางัดมันกระโสเบิดบ้านกรรมการมาโสอบตหลายเถื่อผู้ล่างคนกำเมื่อหมอลำสิ่งสูงมือมันมาลองแต่พิงถึงของเล่นของเราเขาใส่จานบาพอส่งมาคาบังพระสงฆ์องค์เจ้าแม่นี้เคยเบาเขามาบ่ดื้อบอนหมอลำสิ่งลำก่อนมีหลายกันก็เป็นหางเป็นคำโตได้ยินบ่เพิ่นเอาออกข่าววิทยุ มีโรงเรียนหมอลำแนะนำความหูมีผู้สอนฝึกซ้อมแก่ก่อนแห่งภาคีวิชาถ้าเป็นเห็นแล้วก็ว่าดีไปจ้างเขาบอกนี่นะดีเด่นเห็นสับนะมีเด้อแม่มีผู้ฝึกหัดสอนเรื่องก่อนเป็นจริงบ่ให้มีเดาโดนสับสนฟังง่ายมีหมอลำโยนหลายทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยคอยตารับงานสถานที่บอนบ้านหาง่ายเด้อคุณพ่อไพบูลย์จัดหาอะไรหรือหน่อยสิหมอลำหน่อยก็ได้บ่หมอลำใหญ่ส่วนตัวผมนี่ก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนครูเพิ่นเด้อพ่อกะสอนให้หูการท้องบทก่อนการก่อนเคียงเลี้ยงความตลอดถึงการเป็นบรรผู้สอนให้ผมเป็นทางลำเป็นไอวัฒนธรรมไทยบ่ให้ป่าปล่อยถิ่นของเขาเก่าหลังมาเกิดมีผมก็ตั้งใจอยู่พอสมควรเตรียมเด้อแม่กระบวนการตั้งต่อกันเอาไว้ เอาไปมักลำลำสา ลำสาก็ขอมาเด้อแม่ใหญ่สิมากลำแม่เอาได้สิมากลำแม่เอาได้สิมากลำแม่เอาได้ว่าถ้าผมต้องได้สิลำให้สุอันสิลำให้สุอัน ยกแรกแหกที่หมานครับผมไหวอ่อย่อคู่ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์กับคุณพ่อคุณแม่เป็นบาเลียนน้ำพอพอตั้งแต่น้ำคู่พอห้อยพอให้ก้มดูพอห้อยคู่ให้ก้มไหวการบริษัทประมาทคู่เป็นว่านั่นเราเป็นของดีต่อรองกันลงมากครับเสียงของผู้ขาในด้านเสียงพ่องหมอแค้นตอกแค้นพร้อมด้วยทีมงานเบิดสุขุสุขคนครับขอกราบขอไหวไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านเราหัวคู่เข้ารบบูชา นั่นก็คือศาลปูตาของห้องเนาะคุณพ่อคุณแม่กราบสวัสดีคุณพ่อประมุขบ้านประธานเมืองทีมงานคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องที่มาฟังร้องฟังลำเบิดสุขทุกคนกันแล้วกันครับ กราบขอบพระคุณพิเศษจากคุณนาด้วยนะครับให้ได้ขึ้นไปหลายๆเดือนหน้าเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยอยู่แล้วขอให้รวยคักเก่าๆรวยไปหอดลูกหอดเต้าคุณละเด้อใส่ละน้องปูน้องแพ้อยู่ใส่เราบัดนี้ ฮะ โอ้ยจะว่าไปดังบังกันเห็นว่าผู้ใหญ่ก็ได้ <laughs> จะเป็นสมกันว่าง่วงงามกูเนาะ นั่นแหละหุ่นคนมีบุญ อันนี้ผมมีบุญนะกินเท่าใดก็บ่ถ้วน เราหมายความว่ามือนี้ศรัทธาทานได้ทำทานน้อยแก่ใจ จัดงานขึ้นยิ่งใหญ่ได้สำเร็จเรียบร้อยตายล้นแต่ข้าทำจังบอกไปผู้สุกับญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายน้อยหลายท่านมาห่วมงานวันนี้เป็นศักดิ์ศรียิ่งใหญ่พี่น้องไก่บ้านไก่ตามารวมบ่ห่วมนำเป็นมงคลเลือดลำลิบบาลือชาความเลื่อมใส สัตว์ พี่น้องมาคุณคำลำมีหมอลำก่อนก็ได้แก่ผู้ขาที่นั่นเสียงร้องมีรถแห่มาพร้อมรถแห่บุญรักษาบุญใส่มานำกันมือนี้มาลองซอยงานทานเจ้าภาพผู้สุทานศรัทธาใหญ่เพิ่นใจดีได้สำเร็จมา นึกดังความหมายไว้ได้พร้อมใจทำสร้างจากงานยิ่งใหญ่ได้มือนี้ผู้ใดเห็นมามือนี้เพิ่นก็เอา ศรัทธา เจ้า จังแม่นงามศรัทธาเจ้า จังแม่นงามนาดนวลนวล เอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ เอ้ยโอ้ย ลา เอาละคนอื่นผมก็อวยพรให้ศรัทธาไทยทานเจ้าภาพวันอื่นขอให้สุขลือล้นความเศร้าจะได้ตายเมื่อนี้สร้างน้ำกระทับบุญแล้วให้เจ้าอายุมันขวัญ เงินเตอยาว ยิ่ง เด้อน้องแพ้เด้อน้องปูเด้อคุณแม่จันเพ็ญคุณพ่อวิชัยคุณสุขบทพร้อมปรารถนาทุกสิ่งขอให้เจ้านั้นได้สมดังว่าดังไม้ทั้งข้างขวาข้างซ้ายให้มีแต่บริวารทานต้องการแนวใดผู้สู่อันให้มีพร้อมให้เนื้อหอมคือแป้งบ่มเสื้อยาได้กินหอดย่ำอยู่ย่ำเย็นให้เจ้ามีผู้พรถึงยามนอนให้เจ้าสม อยู่สู่ทางเงิน ทาน อังกระเป๋ามีเงินใส่ อังกระเป๋าสมพรเดือน โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยลา โอ้ย ละนา ให้เจ้าภาพเฮาร่ำรวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงถือหวยรวยลอตเตอรี่มีเงินหลายๆล้านอังกระเป๋าสมพรผู้ขาสาธุ มีจักล้านแล้ว <laughs> ไปใส่น้ำกระดาษทิชชู่ใส่ เพราะมันเงี้ยดิยางตาย <laughs> อ่ะ ก่อนสิฟังรถแห่บัดนี้หาหมองลงสะก่อนตามธรรมเนียมเก่าเนาะแก้บนบนบานศาลเก่านะครับตรงนี้นิทานตบไทย ครูบาอาจารย์สอนนิรันดร์ว่าเวลาไปแก้บนเรื่องก่อนนี้บ่ได้นั่นก็คือ โคโลนางอวด เพราะว่าศาลปู่ตาเพิ่นมากก่อนนี้ไปใส่กับต้องลืมก่อนนี้บ่ได้นะครับเดี๋ยวสิพยายามว่าให้ได้เอาหมอแค้นซอยกันเนาะบัดนี้ <laughs> เอาตอนใด อยู่ในป่าจังซี่เอาตอน นางอัวเครียดให้แม่ ก็เลยถือปล่อยไฟปล่อยไหมกะว่าเจ้าของนี่สิไปผูกคอตาย ย่างมาจังซี่ล่ะอีแม่บรรยากาศจังซี่ล่ะแต่ว่ามายามกลางคืนไปถามหาต้นจวงจันทร์ต้นนี้อยู่ไสเนาะต้นจวงจันทร์เป็นต้นที่นางอัวสิไปผูกคอตายต้นจวงจันทร์ต้นนี้เป็นต้นที่พระอินทร์เพิ่นปลูกไว้หอดข้าวหอดวางหอดบอนหอดนางอัวสิไปผูกคอตายหม่องนี้เหตุการณ์สิเป็นจังไดยาวหมอแค้นบ่เนี่ย แม่ ก่อนว่าได้แห้งได้แม่เดี๋ยวหัวสิตัดกระเทียม บ่ต้องเฝ้าเดินลาถาพ่อใหญ่เนี่ย เอาเด้อแม่กับเก้ากำบัวเขียมลาปางทางที่หาสั่งลาจนเกียงจนเกียงสิมีกำต้องสนองนางคำดวงลาทั้งปวงเด้อแม่นมุมหน่อยสาวสอยดวงลาทั้งปางเด้อแม่นพ้องปวงหอดวงก็เจียมให้นั่นแล้วตั้งเอวเรียมคือแต่ก็ยังมีเขาเก่าหลังหานี้น้องไก่โลกลาพานได้พักใจบ้านดาสั่งว่าวันนี้ผู้ดีเพื่อกระเจียงเมงแก้วสถานทงมุ่งมังอุทยานบนเด่นบุรุเจ้าอยู่สวนชมที่เก็บดอกไปตะเขาอยู่นำกัน เทิงจวงจันหอมตะบลมทรงสื่นพดุงมาแก้วสาหลวงองอาจว่านั้นแล้วสิไก่มื่นมีใครข้างหากบ่เห็นว่าสิได้วักเป็นเดินทางมาชมนางสนมในวังนาในวังสั่งลาเมื่อเกียงบ่มีคนหูกลางคืนดึกเดินว่านางนอนสะอึงแล้วให้สะอึงแล้วให้สะอึงแล้วให้ทั้งซ้ำสั่งทางโอ้นวลนางมาเดินทางกายา โอ้นวลนางมาเหินห่างกายาทางบ้านดากว่าขออภัยมาแสนเสียใจมาเป็นห่วงผู้ดูผู้ดูลาอำลาสั่งว่าเราตกแต่งใบไม่ซ้ำหนึ่งปล่อยว่าสิเอาไปกองข้อนางมัดผูกทรงเครื่องที่ประดับเมื่อแต่งกายอ่านว่าอินทุกไปเสด็จลงเมืองหลวงองค์นั้นแล้วกษัตริย์แห่งกลุ่มนางลาเราลงองค์วันว่าเดินไปเดินตรงว่าละองค์แก้มในพระดาได้วงเฮงแย่งไปกำจวนจันกลางป่าเป็นเวลาดึกเดินก่อนคนนั้นละบ่มีแสนโศกีน้องเศร้าเก่าลาแสนโศกีน้องเศร้าเก่าลาเครื่องเทศมากาอำนาจสัญจร วอนหาสู่ผู้รู้สู่เก่า ว่าเราแล้วให้ทำให้ แล้วก็เล่า เดิน ละจังว่าไปพบพ่อจวงจันต้นหนึ่ง อัวอ่อนเอาให้จวงเจ้านั้นอ่อนลง จวงจันเว้าว่าบ่แม่นจวงผี มีไปที่ทางไกลคุณ ให้เจ้าเดินไปหาจวงจันจังสิแม่นอัวแกนไทย เดินเรื่อยโลดบ่เศร้า ไปพบสาลิกาเจ้า ผัวเมียเป็นคู่ พ่อแม่เอ้ย เน่าอยู่ต้นไทรนั่นละหงงาม นางคันลาวาจาต้านตัวจวงใหญ่ดน ยีปันว่าแต่บุญเฮ้ย เน่าได้แท้เดียนใดใครบอกนกตอบต้านขานเว้าละต่อนาง มาหยังแท้คนเดียวเด็ดเดี่ยวนางเอ้ย สังบ่มีคู่แท้ สังเดินดันว่าดงมา น้อยนาดลาสิไปผูกคอตาย สาลิกาขานไขอย่าไปทอเด้อเจ้า ให้เจ้าคืนไปห้องสถานห้องของเก่ายังเอ้ย เจ้ายังเด็กหนุ่มน้อยความขึ้นว่าไม่งาม เอ้ย มันสิมีกำต้องสนองนางให้พอบอนคำเอ้ย ว่าว่ากำฮอดแล้ว ทนได้ว่าพอเป็นเวียน แม่นสองเวียน เอ้ย โอ้ย ละนา ละพอแต่เห็นว่านั้นสิลาจากสาลิกา ให้เจ้าเนานอนดี อย่าสุมีไผตอง พี่สิขอลาน้องสาลิกาไปก่อน ผู้ลูนอนอยู่บ้านแม่นฝันพ่อแม่บ่นอ เพราะว่าแล้วถึงจวงผีผูกงามเลิศล้ำเกี่ยวอ้วนละอ่อนงาม มาฮอดแล้วบัดนี้ต้นจวงจันทน์ต้นนี้ละสิมาผูกคอตาย มาฮอดแล้วถึงจวงผีผูกงามเลิศล้ำเกี่ยวอ้วนละอ่อนงาม ยามยามเดือมสูงลงเวหาสุดไกลตาใหญ่ยาวถึงอ้วน มีสง่ามงามตาดูสง่ามีมาลา อ่อนหวานไหวจวงจันทน์ให้โอนอ่อนมาเด้อ คันกำมาฮอดแล้วให้จวงเจ้านั้นอ่อนลง ขอให้ปลายมันโค้งลงดินเอ้ ยจังสิแม่นพ่อแม่เอ้ยในคราวนั้นพระอินทราแต่งลูกน้องมาจับนาวย้อนลงมาถึงแล้วอำคานางก็จับนางไปผูกคอหันนิ่งจวงเจ้าละอยู่นั้นเสียงขานเอิญเอิญสั่งผู้รู้ มาพอดีกันทักแน่แต่ว่า
แล้วอย่าเอาออกเด้อ เสียกเส้น ว่าสั่น
ที่สิเอาเปรียบครับแท้ เสียงขานเอิญเอิญสั่งผู้รู้ ผู้รู้อาย สายคอเอิญมหาบุญ ผู้รู้ ยามสงัด รัตติการ ต้องลา จาก น้ำตาตกไหลพรากอกสั่นหอน ดึกแล้วเสียงเวียงวังด้วยอาวรณ์ มันสะท้อน ดวง ไทย ผู้รู้จักว่าขอลาไปก่อนสะท้อนจิต พรหมลิขิตเส้นชีวิตลาแล้วต้องเหียน หากชาติหน้ามีจริงค่อยพบกัน สุดรำพันน้ำตานองต้องห่าง แต่ ลา ละนะ ผู้รู้ผู้ลิขิต เส้นชีวิตสัมพันธ์กันเสมอ อีกไม่นานบนสวรรค์คงได้ เจอ ลานะเธอคู่ชีวิต จิต อาวรณ์ และขอวิงวอนจวงจันเจ้าให้เห็นปลายลงมาทำนำชีวิตผู้ข้า ทลายโอ สู่ วิมาน ทลาย สู่ วิมาน ขอลา แล้ว พอแต่วางพอนั้นจวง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 กระดุงเวลาวางออกมรณะตายอยู่ถึงปลายไม้จะถึงให้พระมันดาไปบัวไปบอกให้มดาไทยดันเห็นผู้รู้นั้นนอนฝันหรือบัวหรือแล้วก็กินบัวบ่นอนนิ่งอยู่เฉยคนตั้งนั้นโอข้าวน้ำไผ่จามาเป็นก่อนหมู่คนฟังไปนี่ไปหน้าว่ากันเรื่องไม่มีไปหน้าว่ากันเรื่องไม่สักไทยละพี่น้องฟังบันบ่เดินสมพ่อควรเขียนมวนสะกอนก็นั้น นา สวดสวดในร้านนะครับขอบคุณครับ
หายใจของขามันมีหมอยไฟ
เป็นยัง
เบิ่งแต่หนวดได้เนี่ย
ขอบคุณครับ อ่ะวันนี้ฟังรถเฮีย